ได้ถอนทุกวันปังทุกวันนะคะเจ๊มณีปล่อยแนวทางให้ทุกวันนะแม่วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีใครอยากแซบวันนี้มาแซบด้วยกันวันนี้ใครจะแซบมาแซบด้วยกันนะแม่เจ๊มณีบอกเลยว่าแซบแน่นอนนะคะอุ๊ยทุกคนดู ทุกคนดูนะจ๊ะแม่ ทุกคนดู เออนะจ๊ะเรามารอรุ้นกันนะแม่แม่นะ เรามารอรุ้นกันนะแม่แม่นะดูเมล็ดเดียวเจ๊มณีซะก่อน เมล็ดเดียวค่ะแม่แม่อันนี้เมล็ดเดียวเจ๊มณีทุกคนแคปให้ไวนะจ๊ะแม่วันนี้ใครอยากนั่นโดนตัดไลฟ์สดไปแล้ว TikTok เจ๊มณี TikTok โดนตัดไลฟ์สดไปแล้วจ้ะแม่แม่นะคะที่รักขาบอกแล้วว่าต้องเข้าบ้านถ้าเข้าบ้านเจ๊มณีจะดีมากๆอันนี้เออนะคะแม่โดนตัดไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยจ้ะแม่แม่จ๋าเลิศมากแม่นะคะที่รักขาดูหน้าเพจยังไงก็ไม่ตัดไลฟ์สดเนาะเจ๊มณีบอกแล้วว่าดูหน้าเพจยังไงก็ไม่โดนตัดไลฟ์สดเนาะนะคะหน้าเพจเจ๊มณีมาตอนนี้เหลือแต่หน้าเพจแล้วแม่มา TikTok โดนตัดไลฟ์สดไปแล้ว TikTok โดนตัดไลฟ์สดแล้วค่ะแม่นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวสุดท้ายอะไรนะคะยังไม่ได้ฟันเลขธูปไปเลยยังไม่ได้ฟันเลขธูปให้เลยจ้ะแม่แม่ใครอยากรู้ว่าเจ๊มณีจะฟันเลขธูปอะไรให้นะจ๊ะที่รักจ๋าฟังเจ๊มณีดีๆฟังเจ๊มณีดีๆนะจ๊ะแม่แม่วันนี้เดี๋ยวเจ๊มณีนะคะจะพาทุกคนนะคะเข้ากลุ่มฟรี เออนะคะสองร้อยสามสิบกว่าบ้านวันนี้เลขธูปปู่ขออนุญาตดูก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสี่นะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสี่เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะแม่ เดี๋ยวเจ๊มณีตีให้ใครอยากให้เจ๊มณีตีให้ใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ด้านล่างทักแชทบอกขอเข้ากลุ่มสมัครฟรีเข้ากลุ่มฟรีเข้าครั้งเดียวอยู่ฟรีตลอดชีพตลอดชาติไม่มีการเก็บค่าเข้ากลุ่มใครอยาก